มีคนถามหลวงตาบอกแก้กรรมได้ไหมบอกได้ ถ้าคุณไม่คิดมันไม่มา รับรองรับรองรับประกันเลย มันไม่มาแน่ๆถ้าคุณไม่คิดทำยังไงให้คุณไม่คิดอ่ะ ทำยังไงล่ะเออ ถ้าคิดเมื่อไหร่มันมาเมื่อนั้นมาเป็นยาวเลยฮะ เคยอธิบายเมื่อหลายปีนะผัวเมียสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยนะมันก็บันทึกทุกวันนั่นน่ะ ใช่ไหมพอด่ากันมันมาแป๊บเดียวนะ ไหลเลย <laughs> ถ้าอยู่ปกติธรรมดามันก็ไม่มายังไงก็ไม่มา ถ้าพูดถึงความดีด้วยกันเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันนั่นนะ พอโกรธเมื่อไหร่ก็โอ้โหมาเป็นยาวเลย ลืมไปแล้วเมื่อสิบปียังมาเลย <laughs> เนี่ยเราฝึกให้ลืม โดยการภาวนา โดยทำใจให้นิ่งๆทำยังไงก็ได้ให้มันสบายๆมันก็แยกได้แล้ว ใช่ไหม เออมันไม่ยากอะไรเนี่ย ไอ้ที่ยากคือเราไม่ทำแค่นั้นเองเราไม่ทำมัวแต่ไปบันทึกทีวีมั่ง วีดีอะไรทุกวันเลยตื่นเช้ามาไม่สวดหรอก คำละรีโมท ฟับ เอาละบันทึกละ เรื่องราวมันเกินไปจะบอกเกิน ให้เอาพอดี ไม่ใช่ไม่ดูนะดูแต่อย่าเกินไป อายุสั้น พอไปดูแล้วมันก็เกิดอาเกงอาการ อาการ อิงไปตาม <laughs> ไปตามพลังงาน แล้วก็ติด บางคนหลวงตาเห็นนะคนแก่นะอายุ ห้าหกสิบเนี่ยดูหนังทั้งคืนฮะ เป็นปึกๆเลย โอ้โหถ้ามาภาวนามันจะได้ขนาดไหนเนี่ย <laughs> มหาศาลเลย
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ